โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้ผมมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะผมที่ร่วมมาดูนะขนาดว่าเออแบบว่าเรียนกันมาเหนื่อยๆแล้วยังแวะมาดูกันนะผมก็ทำให้พี่มีกำลังใจขึ้นมากเลยนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมจะได้แบบผลิตคลิปออกมาให้ได้ทุกวันนะพยายามพยายามทำให้แบบ ตามที่ทุกคนแบบเออต้องการแล้วรู้ว่าทุกคนรีบนะผมก็กำลังรีบตามอยู่นะลงทุกวันแล้วนะผมแต่จะลงวันละสองคลิปมันก็กระไรอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมพี่จะพาทุกคนไปทำ level max ไดโนเสาร์ใต้น้ำกันนะผมว้าวซึ่งต้องบอกเลยว่าไดโนเสาร์ใต้น้ำนะผมคือมันห่างหายไปนานแล้วเว้ยปกติเราเล่นแต่ไดโนเสาร์บนบกใช่ไหมเออแล้วใต้น้ำคือเราไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปมุ่งอะไรกับมันเลยครับผมซึ่งวันนี้ต้องจัดแล้วครับผมจะเป็นตัวอะไรปะเดี๋ยวเราไปว่ายลงใต้น้ำกันครับผม ทาดำดำแทมทาดำดำ <laughs> ตัวอะไรวะเอาไม่ใช่แอมโมไนท์เองเองรีวิวไปนานแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ครับผมตัวที่จะมารีวิวนั่นก็คือนี่ไงทุกคน ดังเกิลนะผมไอ้เจ้าดังเกิลในปลาหัวเหล็กนั่นเองครับผมว้าวเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้นะผมถ้าใครเล่นอาร์คก็น่าจะรู้ดีนะผมไอ้ไอ้ปลาที่เก็บน้ำมันใช่ไหมมันใช่ปลาเก็บน้ำมันปะวะใช่ดิไอ้ดังเกิลนี่แหละ เออแล้วอ่ะ <laughs> ไปไหนเนี่ยเอออะไรเนี่ยหนูโอ้โหให้คนเขาดูกันหน่อยก่อนไม่ได้เหรอ ไปกินอาหารไป ฟึบฟึบว่ายมาแล้วครับผมอยู่ดีๆก็ว่ายหนีกล้องปึ๊บปึ๊บงำงับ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  เรียบร้อยกินอิ่มท้องอิ่มนอนหลับนี่ก็คือร่าง level max ของมันนะครับผมก่อนอื่นมาดูร่างแรกกันครับผมทุกคนอาจจะลืมไปแล้วนะฮะ มา ร่างแรกของมันนะผมจะเป็นอ่ะปลาหัวเหล็กหัวหินเลยนะผมซึ่งตรงหัวมันเนี่ยจะแข็งเป็นพิเศษเลยเนาะเขาถึงเรียกไอ้ปลาหัวหินใช่ไหมเออแล้วก็แบบสีร่างแรกมันเนี่ยจะจะจืดๆจางๆหน่อยเนาะเป็นปลาทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับผมก็เลยไม่มีสีอะไรมากครับผมแล้ว เอ้ยแล้วพ่อจะรีวิวยังไงเนี่ยเออไปร่างสองเลยไป <laughs> ร่างสองนะผมก็จะมีอ่าในสีอมม่วงโทนๆออกมาหน่อยเนาะสังเกตนะผมร่างแรกก็คือจะเป็นสีเชิงเทาไปเลยใช่ไหมมันผสมกับสีใต้น้ำด้วยก็เลยไม่ค่อยแบบเห็นเท่าไหร่แต่ว่าร่างสองเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆเลยนะผมออก ออกม่วงดังเห็นได้ชัดแหละ ก็ถือว่าเป็น มันก็ ต่างจากร่างแรกมากไหมก็ไม่มากนะผมแล้วก็ไปอีกแล้วนะผมทุกคน เออ ไปร่างสามก็ได้วะ <laughs> ร่างสามครับผมก็จะเป็นสีม่วงนะผมและออกชมพูนะผมรีบรีวิวหน่อยเดี๋ยวมันว่ายหนีอีก <laughs> ม่วงอมชมพูหน่อยนะผมเออแล้วก็ มีลายขึ้นมานิดนึงไหมมีลายไหมเหมือนมีลายเนาะ โอเคกำลังจะไปแล้วครับผมมีลายแหละมีลายแหละใช่ใช่เองมีลาย <laughs> ไอ้นาไอ้พวกใต้น้ำนี่เป็นทุกตัวเลยปะเนี่ย เดี๋ยวจำภาพลักษณ์มันไว้ก่อนแล้วพอร่างสี่นะผมต้องบอกเลยว่าร่างสี่เนี่ยอืม เมื่อกี้ภาพลักษณ์มัน คุ้นๆตามันมีครีบข้างบนขึ้นมาใหญ่ขึ้นใช่ไหมเออมีครีบที่ใหญ่ขึ้นครับผมแล้วก็เป็นลายๆเหมือนเดิมครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสีก็ คล้ายกับร่างสามมากๆเลยนะผมแค่มันมีครีบขึ้นมาเนาะตัวอื่นเขาอาจจะเปลี่ยนเยอะหน่อยแต่ไอ้นี่ก็คือไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ดูดูแบบเออมีสีออกมาสวยดีครับผมแล้วก็ วนไปวนมา <laughs> กลับมาให้รีวิวก่อนเออคนก็ยังเห็นไม่เยอะเลยนี่แหละครับผมหน้าตาของเจ้า Dunkleosteus นะผม level max นะผมก็เรียกได้ว่าเออมีครีบใหญ่ขึ้นมันก็ดูเท่ขึ้นเหรอวะมันก็ดูมีความเท่ขึ้นนะผมและก็เจ้าตัวดีครับผมทุกคนเรื่องพอมันเลเวลสี่สิบแล้วนะผมมันจะมี fuse hybrid อ่า fuse hybrid กับใคร กับโมซาโซครับผมทุกคน ว้าว ว้าวครับผมโอ้โห fuse hybrid กับโมซาซอเป็นไอโมซาซอหัวเหล็กนะผมอันนี้รูปทรงออกไปทางโมซาซอเลยนะผมเรียกได้ว่าเท่ขึ้นมากเลยว่ะ ดังเกิลนะผมตอนนี้เลเวลสี่สิบแล้วนะผมแต่ว่าโลรอเจ้ารอตุ้ย รอเจ้าโมซาซอครับผมเลเวลสี่สิบด้วยนะตอนนี้ยังมีแค่เลเวลยี่สิบเองนะผมยี่สิบตัวหนึ่งแล้วก็สิบตัวหนึ่งนั่นเองครับผม เออถ้าโมซาซอได้นะบอกเลยเรียบร้อยมาเดี๋ยววันนี้ไปรีวิวกันเลยครับผมซึ่งแพ็คเนี่ยวันเนี้ยก็ถ้าเป็นวันอังคารเนี่ยรู้เลยว่ามันจะมีแพ็คป่านะผมนี่เลยอ่ามันตรงครับผมพี่ก็เลยได้แบบรีวิวพอดีใช่ไหม ก็ไอซองนี้นะผมต้องบอกว่ามันมีตั้งแต่ระดับ Legendary นะผมลงไป Super Rare เออ Super Rare มียัน rare เลยใช่ไหมใช่ดิซองเนี่ย อ่าเห็นไหมมี super rare ครับผมแล้วก็มี rare ด้วยเพราะฉะนั้นเสี่ยงดวงกันสิครับท่าน <laughs> การจะได้ Legendary อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไปครับผมอาจจะไม่เท่านั้นหรอกอันที่พูดแบบ เออไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่วะแต่จริงๆเวลาก็เห็นอยู่พี่ทำคลิปพี่จะได้ rare super rare แต่ช่วงนี้ขาขึ้นนะผม <laughs> ช่วงนี้ได้ตัวดีๆบ่อยการ์ดทองวิบวับเนี้ย มันอาจจะดีก็ได้วันเนี้ย legend พี่ก็ดีหมดครับผมทำตัวให้มันเยอะๆเข้าไว้นะ ทำตัวให้มันเยอะๆก่อนช่วงเนี้ย อีกตัวเป็น เราต้องชนะธาตุไปก่อนแล้วกันนะผมทุกคนคือขอไม่ห้าวแล้วกันนะในแพ็ค น้ำเนี่ยพี่ไม่ค่อยมีตัวด้วยไปครับผม คือตัวมันไม่ค่อยพอให้อยู่ในวิถีห้าวะผมจริงๆแล้วอะ ต้องให้ทุกคนดูก่อนถึงจะชนะธาตุนะเว้ยแต่ดูพลังดูเลือดดู damage ดูครับผมทุกคน มันมิได้ต่างเท่าไหร่เว้ย <laughs> เออมันก็ หยวนๆกันไปแล้วกันนะผมทุกคน เอ ไอ ช่วงนี้มัน นะ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับผมโอเคเออ โอนเอ็นเลยครับผม เราจะเล่นแบบ step step ไหนดีวะทิ้งทวนไหม เอาวันนี้ทิ้งทวนแล้วกันนะผมแพ็คนี้นะ อย่างที่บอกแพ็คไอ้วิถีทิ้งทวนเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกแพ็คนะเว้ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมย้ำว่าต้องระวังนิดนึงเลยนะครับผม เพราะพี่เคยไปทิ้งทวนแพ็คเงินเขียวอะ รู้เรื่องนะ <laughs> มันดักทางหมดเลยครับผมเออ โอเค โอ้ยจะเหลือไว้หนึ่งทำไมวะว่าพี่โมตาได้เป็นแท้งไปเฉยเลยวันนี้ <laughs> ขอโทษพี่โมตาขอโทษ ตัวมันมีเท่านี้แหละเพราะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ถลุงพี่เอาไอ้พวกบนบกให้เยอะๆก่อนนะครับผม เออแล้วค่อยมาเล่นแบบใต้น้ำแล้วค่อยไปแบบไอ้ยุคอะไรอะ ยุคตัดโลกล้านปีนะ โอเคไปดอนก่อน แล้วก็ไอ้ปลานั่นมาต่อครับผม มามาเถอะมาเถอะ วิบวับช่วงนี้จะเห็นไหมเมื่อก่อนพี่ยังไม่มี legendary พวกวิบวับมามาเจอเลยเว้ยแต่หลังๆมีตัวดีขึ้นมันก็ตามนั้นเลยครับผม ล่วงไปอ่ะ แบกไหวอยู่มั้งสองตัวไหวอยู่เนาะ damage เราไม่ได้สะดุ้งเยอะมันก็ได้แค่นี้เลยครับผมแต่ก็น่าจะแบกไหวอยู่ เอาชัวร์ดีกว่าครับผมทุกคน กลัวมันเอามากันด้วยเอ้ยกลัวมันเอาเออมันกันครับผมกลัวมันเอามาชาร์จครับผม ถ้ามันมาชาร์จมันจะมีแต้มห้าไงแล้วมันตีเราอาจจะ ล่วงได้ครับผมก็เลยบอกต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยเนาะ โอเค โอ้โหแล้วคือตีแค่สอง โอ้โห มันต้องเสี่ยงแล้วเหรอวะทุกคน อย่าให้มันกันแล้วกันถ้ามันกันสองเข้าไหมเข้าอยู่มั้ง เข้าโหเรียบร้อยไม่กัน ปึ๊บเรียบร้อยครับผมถ้ามันกันสองไม่เข้าเว้ย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ว้าว ไม่เข้าดิใช่ไหม อ่าเมื่อกี้มันมีเลือดสองพันสองถ้าเกิดมันกันสองเราก็มีแต้มแค่สามใช่ไหมไม่เข้าดิ เออถ้ามันกันสองเรียบร้อย <laughs> เออเว้ยเสียวเหมือนกันเฮ้ย ไอ้ทุกคนในตัวแรกใช่ไหมอันนั้นไงวันนี้เราได้ดูแล้วนะผมเจ้าดังเกิลนะฮะไอที่ว่า fuse hybrid กับโมตาใช่ไหม ได้ดิตัวแรกส่งมาก็ได้ดิ ไม่เป็นไรครับผมแพ็คไหนเราก็ไม่หวั่นอยู่แล้วฮะเราต้องเก็บตัวไว้ ทำสงครามนะ <laughs> ทำให้มันแบบว่า มีกำลังรบเยอะๆนะผมเออ ถึงจะเป็นยุคไดโนเสาร์ก็จริงฮะเราต้องไป จัดการนะผม เอ ไอ ฮะ ตึบตึบตึบ เฟิบเฟิบ ได้อยู่มั้ง ไหวไหมไปครับผมสองเต่าอะสองเต่าคู่อะ มาตัวแรกตัวแรกนี่ไงหน้าตาของไอโมตาตอที่ผสมกับดังเกิลใช่ไหม แล้วไงอ่ะดูแข็งแกร่งก็จริงครับผมแล้วไงอ่ะเดี๋ยวเจอพี่เต่าขนอง <laughs> เดี๋ยวเจอพี่เต่าขนองเขาให้เปลี่ยนตัวครับผมโอ้โหไม่เล่นด้วยเฉยว่ะกลัวพี่เต่าเฮ้ย <laughs> อย่างที่บอกครับผมเราไม่เอา อืม ชนธาตุนะผมมันมันดูแบบยังไงไม่รู้อะ เรามันห้าวไม่ได้อะตัวมันน้อยอะ <laughs> เดี๋ยวพี่พยายามเก็บ Legendary แล้วก็ผสมจริงๆ Legendary ขั้นแรกพี่ก็ก็รู้สึกดีที่ได้นะผมมันจะได้เก็บตัวไว้เยอะๆเนาะยิ่ง level max หลายๆตัวยิ่งดีอะผม โอเค เดี๋ยวคิดก่อนเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่วะ น่าไงพูดไปพูดมาลืมแล้ว เออการหนึ่งแล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ เออไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือเว้ยเออมาตีสองเหลือหนึ่งโอเคพูดบนต่อได้ครับผม ไปไปมามาลืมเฉยเว้ย <laughs> แล้วพี่เต่าดอนไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยว เราต้องส่งเมกาโลดอนมาจัดการครับผมมันเหลือหนึ่งแต้มนะผม เดี๋ยวเล่นดีๆก่อนเดี๋ยวแพ้เอา ไม่เป็นไรครับผม อันนี้เราเผื่อเสมออยู่แล้วนะฮะเรียบร้อยเผื่อเสมอเพื่อนเพื่อนนอนไปก่อน แล้วก็โมตาเจนสองครับผม ไม่เป็นไรฮะ เราทิ้งทวนไว้ละ โอเคครับผมตีชึ่งโอ้เรียบร้อยโหตีหมดอย่างนี้ถูกใจพี่เต่ามากครับผม อ่า เราเล่น step ทิ้งทวนในหนู แพ็กน้ำแบบนี้เล่น step ทิ้งทวนได้นะ มันไม่ค่อยแบบ เขาเรียกอะไรมันมันจับทางเราไม่ค่อยได้นะถ้าทิ้งทวนไว้อะผมส่วนใหญ่มันจะตีมาหมดเลยเว้ย โอเคบับเขาให้บับเขาให้ แล้วก็เจ้าดังเกิล ดังเกิลซอรัส หวานหมูเข้าให้ครับผมวับ เรียบร้อยเรียบร้อย ลาก่อน goodbye ไอ้หนู ไปนอนปั๊บ พาไปตายครับผม หมุน อึมเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่สองครับผมวู้ มังกรฟ้าเต่าขนองอะ <laughs> เออเต่าขนองก็มาว่ะ โอเครอบที่สามครับผมมันมีสี่รอบเนาะ ไหนจะบวกกันเลยวะไอ้เวลาลีลาตุ้ย เวลาที่รีวิวไปอีกนะผมมันก็ใช้เวลาอยู่นะไหนจะสี่รอบอีกคลิปนี้น่าจะยาวปะน่าจะยาวอะ แบบว่าเออถ้าทำคลิปยาวทุกคนจะดูกันจบไหม เนาะแบบถ้าทำยาวไปทุกคนก็อาจจะดูเบื่อก็ได้ครับผมพยายามก็เลยพยายามทำให้มันสั้นลงนะแต่มันก็มันก็สั้นได้สุดเท่านั้นแหละ <laughs> ไหวไหม เตเตเตไหวครับผมไป คือมันเลือกง่ายๆอ่ะแพ็คนี้พี่บอกเลยพี่รู้สึกเล่นแล้วก็ง่ายดีครับผมมันไม่มีอะไรมันทิ้งทวนไว้ทิ้งทวนไว้แล้วก็ตีก็ได้นะยิ่งเราตัวชนะธาตุยิ่งเบาเลยครับผมทุกคน ฟึบฟึบ อ่าเดี๋ยวไอ้ตัวแรกเสร็จไปก่อนครับผมน่าจะโดนโอ้ยเปลี่ยนแอมโมไนท์ เปลี่ยนโมตามาเฉยวะโอเคโมตาลงปุ๊บตีปั๊บ โอ้โหโยกกันไปเลยทีเดียว ฟึบฟึบฟึบ แล้วก็ โมตาจะตีไหม เอ้ยตีหนึ่ง เอ๊ะมันยังไงวะ <laughs> เอ๊ะมันยังไงวะ โอเคกันหนึ่งเฮ้ย เขาไม่ค่อยชาร์จว่ะแพ็คนี้เขาไม่ค่อยชาร์จว่ะโคตรดีครับผมโอ้โหตีสอง โอ้โหยังเหลือให้กันน่ารักไปเลยครับผม น่ารักไปเลยฮะยังเหลือให้กันด้วยครับผมโอเคหนูงั้นก็ไปนอนซะนะโมซา ปึ๊บ โอเคไปนอนไปนอน บึ้มเรียบร้อยครับผม เอาละฮะไอ้นี่เราตีเกินเพราะว่าเนี่ยเราคิดว่ามันจะกันไงแต่ส่วนใหญ่มันก็กันบ้างไม่กันบ้างแล้วแต่อารมณ์นะครับผม ห้าเข้าให้ครับผม โอ้โหตีลังกา <laughs> มันตีลังกาตบเลยว่ะ เอาละครับผมเรายังเหลือแอมโมไนท์ไม่เป็นไรครับผม แอมโมไนท์จัดการไอ้เต่าขนองนี่หน่อยลูกไอ้เต่าน้อยนี่ตัวนี้มันเต่าน้อยนะมันแค่เลเวลเกินเลเวลเกินความจริงเฉยๆ จริงๆมันไม่ได้โหดขนาดนั้น ใช่สิไปนอนบับเขาให้บับเขาให้ เรียบร้อย มาแล้วผมไอ้นี่มันเต่าอะไรวะเนี่ยฟิวไฮบิดเหรอ มันมีกระดองเหมือนเต่าด้วยแต่ตัวมันเป็นปลาครับผมตามเข้าให้ โอ้ เรียบร้อยไม่เป็นไรครับผม เหลือคอยาวตัวสุดท้ายแล้วครับผมตัวนี้ก็ อ่าทำ level max ไปแล้วนะทุกคนย้อนดูคลิปได้นะผมพิมพ์ชื่อตามด้วย level max นั่นเองครับผม Goodbye see you again ไปซะวุบ หมุนตัวก่อนลูกหมุนตัวนี่ไงเป็นไงโค้งไปทีนึงครับผมฟู ปึ้ม เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ โอเค มา รอบสุดท้ายครับผมสี่โอ้โหแต่มาตีมายาวนานอยู่นะ จัดดีครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนี่ยไอ้ปามีมัวแต่ลีลาอยู่ เอ่อมันมีเมกาเชลอนมาว่ะไอตัวท้ายนี่มันเป็นเมกาโลดอนนะผมรวมร่างกับไอเต่าขนองตัวที่พี่เอามาตัวที่สองเนี่ยอยากได้อยู่นะ ตอนนี้รอแต่เต่าครับผมซึ่งไอเจ้าเมกาโลดอนเนี่ย level max ละโอเคครับผมมา เดี๋ยววันนี้เอาดังเกิลไปเขมือบซะหน่อย ก็ตัวแรกพี่เอาเป็นชนะธาตุนะผมตัวที่สองชนธาตุและตัวที่สามแพ้ธาตุกันไปครับผมฆ่าๆกันไปนะรอบท้ายแล้วครับผมเอาให้ดึงดึงดูดหน่อยตื่นเต้นหน่อย ตื่นเต้นเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเจอไอ้หอยเราตบปุ๊บ <laughs> เรียบร้อยหมดอีก โอเค ก็ชิวๆจริงๆนะแพ็คนี้เหมือนเห็นไหมพี่ยังบ่นได้เยอะเลยปกติพี่จะต้องตึงๆเงียบๆหน่อยนะ <laughs> มันเปลี่ยนเมกาเชลอนมาว่ะทุกคนแต่ตัวนี้มันเท่มากเลยนะ มันก็ ช่างคิดดีไซน์เนาะจริงๆเอาเมกาโลดอนนะผมเป็นโครงร่างเมกาโลดอนแต่มีเปลือกเต่าคลุมโอ้โหมันเท่มากครับผม แล้วนี่ก็เหมือนไอ้เจ้าอะไรนะโมซาใช่ไหมรวมร่างกับดังเกิลอันนั้นก็เท่อีกแบบนะครับผม โอเค ปึ๊บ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งทวนได้ ตัวเขาไม่น่าจะอะไรมากครับผมเมกาเจรอนก็ดูไม่ค่อยอยากจะตีด้วยนะ เอาละครับผมหนึ่ง โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่เองยังกันแบบนี้อยู่พี่ก็เก็บไว้ได้อยู่ เดี๋ยวรอให้มันหนวดก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดแน่ฮะ ห้าครับผม โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเจอแน่ไอ้หนู อย่างนี้พี่ตีส่วนธาตุไปเลยนะบอกแล้วว่ามันตีมาแล้วเราต้องจัดครับผม ไปนอนซะเมกาเชลอนอ้าว เอ้ยอันนี้ไม่ได้ลืมตีเผื่อนะผมแต่ลืมว่ามันเหลือหนึ่งแต้มเอาเมื่อกี้ก็พูดอยู่ โอ้อะไรเนี่ยขนาดตั้งใจเล่นนะเนี่ยรอบเนี้ย ยังลืมเฉยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยไม่งั้นไอไอหอยตัวเดียวนี้เก็บหมดเลยนะเก็บสามได้เลยนะพี่บอกเลยถ้าไม่ลืมเมื่อกี้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมถ้าไม่ลืมเมื่อกี้คือไอ้เจ้าหอยเก็บสามได้เลยนะดังเกิลไม่ต้องออกโรงเลยนะดังเกิลมายืนเฉยๆครับผม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว อันนี้ไม่ลืมไม่ลืมมันไม่เหลือแล้วครับผม ปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้ มาดิเชอรอน เอาละครับผมเราต้องโยนส่งตัวไปให้เจ้าดังเกิลนะจริงๆเมื่อกี้คือพี่สามารถเอาเอาหนึ่งเก็บสามได้เลย ถ้าเกิดว่าจัดการไอ้เมกาเจรอนเมื่อกี้แล้วนะผมโอ้โห คิดอะไรอยู่วะ <laughs> เออ ห้ามาตีห้ามา โอ้โห เอ็งจะมาเล่นเก็บอะไรวะเนี่ย รอบเมื่อกี้พี่ก็หลงไปดีนึงแล้วเอ็งยังจะเก็บอีกโอ้โหแล้วการสามแล้วเหลือแต้มสอง แล้วเขาจะตีไหมเนี่ย เรียบร้อยครับผมห้าห้าฮะโอเคคราวนี้ไม่ลืม บอกเลยคราวนี้ไม่ลืมมันเหลือหนึ่งครับผมจำได้จำได้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บอ่าเราต้องเกินไว้แต้มหนึ่งครับผมนั่นล่ะเพื่อนสวย บับเขาให้บับเขาให้โอเคครับผมทุกคนเหลือตัวเดียวแล้ววะ เอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้พี่จะส่งแต้มไปให้เจ้าดังเกิลนะผมออกมาปิดฉากแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวซะอีก ก็ทรงก็เหมือนจะไม่ได้รีวิวแล้วนะดูๆแล้วมันก็เก็บ <laughs> เราก็เก็บได้หมดเลยนะเออ เอาล่ะครับผมตีหมดแม็กแบบนี้ พี่ละชอบชอบพี่ละชอบชอบไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้วแบบนี้ส่งมาเลยครับผม เจ้า Dunkleosteus ครับผม แต่มันลอยแบบนี้มันดูตัวใหญ่ไหมหรือภาพมันใกล้วะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันดูตัวใหญ่ไหม เออว่ะหรือไอ้ตัวนั้นมันเล็กก็ไม่รู้นะผมมันเลยดูออกออกแบบเชิงตัวใหญ่เนาะพอมันลอยแบบนี้แล้วมันดูแบบแล้วดูลวดลายข้างๆดิเห็นไหมอย่างนี้ก็เห็นชัดดีนะผมถือว่าโอเค ไปงั้นก็ see you again bye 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 เลยเพื่อนยาก ไปนอนได้หนู มาเป็นแค่ตัวปิดฉาก <laughs> ดังเกิลมาปิดฉากตีลังกาโชว์ไปทีนึงแล้วก็แง่มเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่สี่ครับผม โอ้โหเป็นไงเขามาเก็บตกนะเว้ยถือว่าก็ยังได้มาไง <laughs> แน่แน่เล่นท่า <laughs> โอเคครับผมทุกคนถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยรอยคอแล้วนะผมก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่และเจ้าดังเกิลด้วยนะครับผมทุกคน ก่อนจะหมุนนะกดให้ซะหน่อยครับผมเผื่อพี่จะโชคดีนะแล้วเรามาลุ้นกันครับผม legend ดิ legend ไปเอ้ยมันต้องสองดิเออต้องเอาสอง โอ้ย อ๋อแต่ก็ได้ legend วะก็ดีก็ดีแล้วมาเฉียดเฉียดซองไปทำไมซองหนึ่งเนี่ย <laughs> แล้วเฉียดซองให้กูลุ้นโอ้โหเมื่อกี้ คิดว่าได้ซองครับผมถ้าได้ซองมันมีสิทธิ์ได้ไอตัวแบบการ์ดวิบวับระดับสองไงอ่า legend ระดับสองไง แม่เสียดายครับผมแต่ได้เจ้า legend นั่นก็ดีแล้วครับผมเพราะว่ากองทัพใต้น้ำเรายังไม่แน่นเท่าไหร่ ไอทีเล็ก นึกว่าใครร้องไอทีเล็ก เห็นว่าไม่ได้สิบนะผมก็ดีก็ดีเดี๋ยวเราเอาไอ้ดีเอแดงสิบก่อน สมาธินิดนึง โอ้กดไอ้แบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ โอเค โอ้ยแบบนี้ ว่าแล้วไง โอ้โหพี่โคตรไม่ชอบไอ้แบบเนี้ยคือแบบพลาดตลอดอะ ไม่รู้จับจุดไม่ค่อยถูก ปั๊บปั๊บ โอเค ใจเย็นลูกพ่ออย่าเพิ่งหนี <laughs> วันนี้ไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้เล่นบนบกโอเค เลยอาการออกจะร้องหน่อยร้องออกจากกรงปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้โห มิดไปหนึ่งครับผมโอเค เคลียร์ครับผมอ่านี่เป็นไงได้ดีเอ็นเอแดงสิบอันนี้จริงๆแล้วถ้าพี่ไม่ได้อัดคลิปพี่เล่นบ่อยมากเลยนะมันร้องพี่เล่นมันร้องพี่เล่นเลยนะ คือพี่อยากเก็บ ดี เอ็น เอ แดงได้เร็วๆไงมีคนถามว่าพี่เก็บ ดี เอ็น เอ แดงยังไงก็จากทำ quest แล้วก็จากไอ้ที่มันจะหนีออกกรงนี่แหละครับผมเล่นบ่อยๆนะ เล่นสิบตาก็ได้เป็นร้อยแล้วครับผมหรือว่าถ้าจะเก็บ ดี เอ็น เอ ก็ได้เยอะอยู่นะ ต้องขยันนิดนึงล่ะ เวลามันร้องก็น่ารำคาญนิดนึง <laughs> โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปนะผมสำหรับการรีวิวเจ้า Dunkleosteus นะผมเรียกได้ว่าเป็น level max แล้วนะผมเจ้านี่มี fuse hybrid กับโมซาซอรัสใช่ไหมแล้วก็เป็นเจ้าอะไรนะดังเกิลโมซาซออะไรดังเกิลซอรัสเออนั่นแหละแล้วก็ไปแล้วครับผม โอเคแล้วแต่ลูกแล้วแต่เลย <laughs> ก็นั่นแหละครับผมมันมี fuse hybrid เนาะก็เป็นตัวม่วงวิบวับที่แข็งแกร่งนะผมก็รอติดตามในร่าง fuse hybrid มันอีกทีเนาะก็ถ้าได้โมซาพี่จะรีบตามให้เร็วที่สุดเลยแล้วกันนะผมเอากลับมาแล้ว โอ้ <laughs> อะไรของเขาเนี่ยโอเคก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนฝากเจ้านี่ด้วยนะครับ